กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นั่นเองนะครับผมนะก็มีการอัปเดตมาใหม่ฮะบอกเลยว่าเนี่ยเห็นจากนะฮะหน้า Lobby แล้วครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับเขาปรับใหม่นะครับปรับ Lobby หน้า Lobby ใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งที่จริงนะคือโหลดนานมากเลยสำหรับผมนะคือ Wi-Fi เน็ตผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันโหลดนานมากเลยนะครับก็ไฟล์มันกี่มันเป็นหมื่นเลยอะโหลดหลายครั้งอะโหลดครั้งหนึ่งอะมันโหลดเป็นหมื่นเลยอะ <laughs> โอ้โหอันนี้ผมโหลดประมาณสามสิบนาทีกว่าเลยนะกว่าจะเข้ามาได้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรอัปเดตบ้างครับมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมไปเอาที่รู้ๆนะครับก็มีแครอทมานะครับผมแครอทนะครับผมอันนี้คือเขาปรับใหม่ฮะ Lobby โฉมใหม่นะที่ผมบอกนะแล้วก็มีโหมดพิเศษอะไรพวกนี้ฮะเมนูใหม่นะครับผมคือปรับทุกอย่างเลยว่าก็ว่านะครับผมว่าทำไมมันโหลดมันโหลดโคตรนานเลยนะครับผมฮะโอเคครับมามาดูคุกกี้ตัวใหม่กันครับผมก็คือแครอทนะครับแครอทไม่แครอทเหรอ <laughs> มันมันเขียนว่าแครอทแบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะกระต่ายเค้กเค้กแครอทกับคุกกี้รสแครอทแครอทนะอ่าก็แครอทนี่แหละนะครับผมอืมโอเคมันมีศูนย์ฝึกอะไรพวกนี้นะครับผมต่อไปฮะเป็น skin นะเป็นกระต่ายนะ <laughs> กระต่ายดิ้งดึงอ่าเพื่อคะแนนนะฮะแครอทนะฮะเยลลี่แครอทนั่นเองนะครับผมต่อไปครับจรวดแครอททอร์นาโดนะฮะทอร์นาโดเนาะทอร์นาโดนะฮะอืมโอเคอันนี้เป็นอันนี้ครับใครที่แบบว่ารอแบบว่าแลก skin มิกกี้เวย์ของแสงจันทร์เนี่ยเราสามารถแลกได้นะก็คือนี่ครับไปที่แชมเปี้ยนลีกได้เลยนะครับผมแล้วก็มีให้แลกให้เดี๋ยวผมให้ให้ไปดูอีกทีนะครับผมตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับสามารถแลกได้แล้วนะแล้วก็อันนี้มีการนะฮะแก้บั๊กแล้วก็ปรับปรุงฟังก์ชันอะไรบางอย่างนะครับก็สามารถดูได้ในนะที่เขาแจ้งไว้นะครับผมประมาณนั้นเนาะอืมอันนี้กุญแจปริศนานะอันนี้ของอะไรอ่ะกุญแจปริศนานี้เขาบอกว่าเป็นไอเทมต้องในการอัปเดตครั้งต่อไปเนาะมันจะเป็นอ่าโหมดพิเศษแต่ละที่ที่เขากำลังจะเปิดขึ้นมานะครับอ่ะรอดูครับเป็นอะไรแต่ผมไม่ได้เหรอกุญแจนี่มันเป็นมันบอกว่าเขาบอกว่ารางวัลรอบสี่รอบสี่คนสุดท้ายที่แกนแชมเปี้ยนเหรอแกนแชมเปี้ยนลีกใช่ปะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับไปที่อ่ากิจกรรมก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้การแข่งขันที่เปลี่ยนไปนะก็มีพวกเอกระต่ายนี้กระรอกไม่ใช่กระต่ายไปโทษ อันนี้เราเหมือนทำภารกิจอะไรพวกนี้นะครับผม อืม เนี่ยเราสามารถรับได้นี่ เราเข้าสู่แลนแล้ว แล้วก็ นะ รับของได้เลยนะครับ อ่ะ ลองรับดูสิ รับไป รับไป เนี่ยผมแลกได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ ยังไม่แลกสิเพิ่ม แลกทำไมมาโถ อันนี้คือ ตัวเลือกสมบัติ point เหรอ ยังไงอ่ะ สมบัติ point เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูสิ สามารถเลือกตัว point สมบัติ point ได้หนึ่งครั้งเมื่อเมื่อซื้อจำนวน point สะสมก็ยังคงเดิม อ๋อ สมบัติคือแบบว่า ถ้าเราครบห้าพันเราสามารถได้ฟรีหนึ่งครั้งเลือกอันไหนก็ได้ แล้วก็ไอ้ point นั้นมันจะไม่หายใช่ปะ ถ้าตามความคิดที่ผมคิดไว้นะ อืม เอ้ย ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ ผมว่า เป็นประโยชน์อยู่ เป็นประโยชน์มากเลย นะครับ เออ เดี๋ยวผมแลกอีกทีนะครับ อ่ะ โอเค มีอะไรอีก อันนี้เป็นแครอทนะครับ ก็รับไป แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร รับไป นี่คือโหมดพิเศษนะฮะ อันนี้เขาทำใหม่ๆรวมนี้หมดเลย อันคือนี่ครับ อีเวนต์อยู่ตรงนี้นะ อ่า คือเขาทำใหม่ๆเลยนะครับ แบบว่าสุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวมาดู skin ก่อน skin นี้ใช้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่แครอทนะฮะ สองพัน แครอท แครอท อย่า อือ นี่คืออะไรฮะ อ๋อ ปุ่มเมนูเนาะ มีเพื่อนมีอะไร มีตรงนี้บอกหมดเลยนะครับ อ่า จะดูอะไรแล้ว อ๋อ เชฟเปลี่นะครับ โอเค เชฟเปลี่กดเข้าไป อันนี้ข้างล่างมีมิตรภาพอยู่นะ อ่า โอเค กดเข้าไปก่อนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งนะ คือจะมีให้แลกอยู่นะ มันจะแลกตรง อ่า นี่ นี่ครับผมมาแล้วนะ นี่ครับ มิกกี้เวย์ของแสงจันทร์นะ คุกกี้แสงจันทร์นะ สามารถแลกได้แล้ว อย่าลืมแลกนะครับผม จำกัดอยู่ที่ อ่า สิบสามวันใช่ไหม อืม สิบสามวัน ไม่ เดี๋ยวมันก็รีเนี่ย เออ แต่มา มาสักพักเดี๋ยวมันก็หายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่า นี่ แต่ว่ามาแล้วนะครับผม เราสามารถแลกได้เลยครับ คนที่แบบว่า หาอยู่ว่าแสงจันทร์อยากได้ skin แสงจันทร์อะไรนี่ครับ เนี่ยมาแล้วเนาะ ก็สามารถเอากันได้นะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้นะครับ มันมีโหมดพิเศษมานะครับ ก็คือชิงถ้วยเนี่ยมันจะเพิ่ม แบบว่าเพิ่มถ้วยให้มากขึ้นนะครับผม อืม ตลอดระยะกิจกรรมนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ซูเปอร์คุกกี้ก็มีแครอทนะ แครอท แครอทนะ แครอท โอเคครับ เดี๋ยวผมนะเดี๋ยวมาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับผมเพราะว่านะยังไม่ได้ไงยังไม่ได้ตัวใหม่ดีนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผมไหนอยู่ไหนนี่ครับผมจัดไปครับผมเลือกเลยแครอทอ่ะเออก็ไปเลยครับผมผมมีเพชรจำนวนจำกัดนะครับผมค่อยไปหาอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าหาไม่ได้นะครับโอ้ยไม่ได้อะไรวะเกินแล้ววะเกินแล้ววะเกินไปวะโอ้โหชิปแล้วมีบอกอัตราสุ่มเอ้ยอัตราสุ่มด้วยนะครับอืมเนี่ยครับดูดิมีบอกด้วยนะครับว่าอัตรานี้เท่าไหร่นะในการได้ได้พวกแต่ละระดับเนาะฮะมีแต่ละคุกกี้ดิเออยังมีบอกอยู่นะเนี่ยโอ้โหดูดิก็จะมีพวกนี้ครับกี้ที่อยู่ในรายการเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็นอ่าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คุกกี้ที่เราเลือกมานะที่สองสองตัวที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะเพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็เป็นยี่สิบใช่ไหมเออประมาณนั้นนะครับผมอัตรามันจะบอกทุกอย่างเลยอัตรานะฮะอัตราเปอร์เซ็นต์ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วส่วนที่อยู่ในรายการนี้มันก็จะบอกไม่ใช่ไม่บอกดิไอคนนี้ที่อยู่รายการไม่ได้อยู่รายการเนี่ยมันคือมันจะไม่บอกอะแต่ว่ามันจะบอกเปอร์เซ็นต์เป็นว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะนะก็ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วส่วนเป็นอ่า legendary นี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอกาสได้นี่น้อยมากๆเลยโอ้โหอย่างเอาจัดๆเลยนะครับผมนะดูดินี่สูงสุดธรรมดานะครับอัตราดอกก็เหมือนเดิมอันนี้โยคะเทพนิดาช็อกโก้นะครับดูดิแบ่งให้หมดเลยนะครับอืมแรนี่ก็นะอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์จุดแปดแปด ส่วนเป็น epic เนี่ย หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะเฉพาะไอ้คุกกี้ระดับสูงสุดนะครับผมอืมอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมอืมอันนี้เหมือนกันสลีก็เหมือนกันครับสมบัตินี้เอ่อเดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้สุ่มสมบัติพิเศษนะครับก็เขาจะบอกว่า epic ที่อยู่ในรายการเนี่ยหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไอ epic ที่เลือกเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ถ้าอะไรอยู่ในรายการก็ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็สมบัติอะไรที่เลือกก็ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมอันนี้ก็สมสมบัตินะไม่ใช่สมบัติพิเศษนะครับอืม โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมหาเพชรแป๊บนึง เพชร เดี๋ยวไปยังไงอ่ะ คือไปรับของรางวัลก่อน มันจะมีรางวัลรับอยู่ปะ แป๊บนึงไปรับก่อนนะครับ อยู่ไหนละ เบรกเอาท์ใช่ไหม อันนี้เป็นโปรไฟล์นะครับ ดูโปรไฟล์ได้นะฮะ อ่า ยี่ที่ใช้มีบอกหมดเลย นะครับ สถิตินี่ก็มีบอกนะ อืม โอเคครับ ไม่ต้องดูสถิติผมมากหรอก เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยครับ รียังเนี่ย ยังไม่รีเลยนะ ผม ผมรอรีอยู่ ไม่ได้อะ มันไม่ได้ว่ะ เออ แล้วมันไม่ได้อะ โธ่ เดี๋ยวผมแลกอะไรเดีย เอ่อ มันมีปะ อ๋อ ไอ้นี้มันคำทักทายอยู่ในนี้แล้วนะ โอเค ต้องไปตรงไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นึงนะ ไอ้ที่เราทำเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ว ไอ้กิจกรรมเมื่อกี้ นี่ปะ นี่ ไอ้นี่ ผมแลกนี้ก่อน อ่ะ ผมแลกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาไปเปิดนะครับ ผมเปิดหาคุกกี้นะครับ มันต้องได้อะไรตอนนี้เนี่ย มันถ้าไม่ได้มันก็ไม่ใช่อะครับนะ บอกเลย เอ้ย มันไม่ใช่เลยเห็นไหม เฮ้ย ทำไมไม่ได้เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เกินไปไหมวะ <laughs> มันเกินไปแล้ว โอ้โห เกินไปเลยอ่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยแมวนะครับ ผมใช้พอยเลือกเลยเลยกันนะครับผม ผมทนไม่ไหวแล้ว ผม ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมต้องแลกแบบนี้แล้วนะครับ ทนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ผมมีไข่เพชรพิเศษอยู่ครับ ผมสุ่มได้นะครับ มาผม เลือกเลยนะครับผม อ่ะ โอเค เลือกไปครับ อ่ะ ที่อย่างนี้ได้ ทำไมคุกกี้ตัวคุกกี้มันไม่ได้วะ งง <laughs> งงอ่ะ เนี่ยดูอ่ะเพชรเหลือแปดสิบเก้าแล้วดูดิ ไม่ได้ทำแมวอะไรเลยเหลือสิบเก้าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมสุ่มสมบัติแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ปึ๊บ โอ้โห ได้สมบัติเก่านะ ไอ้ที่เป็นที่แล้วอะ สมบัติใหม่ที่แล้วอะ สมบัติอันที่แล้วที่มาใหม่นะครับ โอ้โห จบเลยชีวิตนี้ นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราแลกมาเลยก็ได้นะครับผม แลกมาเลยนะ อ่ะ มา ผมว่าผมเก็บ อันนี้ไว้อยู่ไงนะ ก็เลยแลกได้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นดูนะครับ ใน เล่นไปกันเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวผมไปที่คุกกี้ก่อนแล้วก็อัปเกรดอะไรให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวกลับมาอีกที โอเคครับผม ผมก็อัพอะไรแบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไป เล่นใน นะโหมดการแข่งขันเลยแล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมเล่นเป็นเบรกเอา เอ้ย ไม่ใช่ดิศูนย์ฝึก ไอศูนย์ฝึกคุกกี้อะครับนะ โอเค เพราะว่าผมมี ทั้งตัวและนะสัตว์เลี้ยงกับไอ้นี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะครับผม เฮ้ย มีให้ดูอะไรด้วยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าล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 า แครอทนะแครอทแครอทแครอท วันนี้ดูผักสดๆหน่อยดีกว่า นี่ฮะเขาพูดมานะดูสิผักพวกนี้น่ารักจะตาย <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้ดิ อะไรเนี่ย ต้นกล้าบีทรูท ฮึ ว้ายไร่ของฉันไปแล้วนะ เธอคือใครนี่มันผักของฉัน บิ๊กบูทไอ้นี่ตัวบีทบูทเนาะ อีกไม่นานอาจจะมีคุกกี้คุกกี้บีทบูทนะครับ นะครับผม <laughs> รอดูรอดู อ่ะหนีไปแล้ว เอาผักของฉันคืนมานะหยุดเดี๋ยวนี้ แบ อย่างชอบเลยแบบนี้นะครับโอเคมีให้ดูแบบว่าอันนี้ได้ด้วยนะครับผมอืมทำเป็นเล่นไปนะครับมีให้ดูด้วยนะครับแบบใหม่แบบใหม่นะ โอเคเดี๋ยวเรามา ใช้เลยแล้วกันนะครับผมผมจะเล่นเป็นอะไรดีนะจะดูอีกที ดูก่อนนะครับโอเคผมดูละ ไปจัดไป เดี๋ยวผมใช้สมบัติใหม่ด้วยนะครับผมในการ นะเล่นดูครับว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคเดี๋ยว จัดแป๊บนึงนะครับ หาก่อนอยู่ไหนละ นี่แครอทแครอทนี้ไม่ทำอะไรเนี่ย จรวดเหรอมันเป็นจรวดใช่ไหม โอเค ยิงจรวด ทุกสิบสองวินะครับผมนี่เวลหนึ่งนะฮะแล้วก็เยลลี่ไอแครอทเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยชัดเพราะว่าผมปรับต่ำมาเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะในสูตรฝึกนะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งดูคะแนนนี้สินะครับ เยอะอีกแล้วครับผม แปดสิบห้า ล้านเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห แค่วิสี่นะครับ แปดสิบห้า ล้านแล้วนะครับผม ในส่วนฝึกนะ แต่ว่าถ้าเป็นเลนแปดนี่ผมว่าก็เยอะนะ เออ ทำเป็นเล่นไปนะครับผมนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะ อะไรวะ มันมีรับรับรางวัลทั้งหมดทำไมผม อืม มีรับทั้งหมด ทำไมวะ ไม่กดรับทั้งหมดปะโถเอ้ย แม่ มีอะไรไหมวะ นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ มีอะไรอีกไหม ก็น่าจะมีอีกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้ก็นะถ้วยรางวัลนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับผม นะ ประมาณนั้นนะครับ ช่วงนี้ก็นะ โอเคก็ บอกก่อนแล้วกันนะช่วงนี้ก็อืมตอนนี้ก็ ที่จริงก็ปิดเทอมแล้วนะคือปิดเทอมแล้วแต่ว่า ตอนต้นเดือนมีนาเนี่ยผมจะไม่ว่างเลยนะครับผมว่าผม มีไปเชียงใหม่มากแล้วก็มี ไปทำกิจกรรมอะไรอีกนะครับผม เอ่อตอนนี้ก็ผมปิดเทอมแล้วผมก็สามารถทำคลิปได้แต่ว่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ที่จะทำแบบว่าเกมอื่นได้นะครับผมต้องขออภัยทุกคนด้วยเช่นอย่างเช่น อาร์ วี นี้ผมว่า คือพออ่านแล้วมันมันแหลกมากเลยนะครับผมก็ผมก็ขอยก อาร์ วี ไปก่อนนะครับผมแล้วก็เกมอื่นๆนะครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้มัน live stream ไม่ได้เลยที่ผมเห็นผมที่แบบว่าโผล่ขึ้นมา stream ขึ้นมาในคอมเนี่ยคือ ผมมันไลฟ์ไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันขึ้นหลอดแดงและเน็ตไม่ค่อยดีด้วยมันทำให้กระตุกนะครับผมก็ รออดใจนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเน็ตมันก็จะมาดีอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมก็ทำใจอยู่นะตอนนี้มันไลฟ์อะไรไม่ได้เลยนะครับผม ขอไปด้วยนะครับรวมถึงตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยคือเขามีก่อสร้างข้างหน้าด้วยนะครับมันจะ แบบว่ามันจะมีเสียงดังมั่งมีอะไรมั่งเสียงดังมั่งไม่เสียงดังมั่งอะไรแบบนี้นะครับผมก็ขออภัยด้วยถ้ามีเสียง ดังในคลิปในนี้นะครับผมนะฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะก็โอเค นะ ก็นะครับ ก็หมดแล้วนะสำหรับการรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ฮะก็เป็นคุกกี้ก็เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แครอทนี่แหละนะครับผม ก็นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตนะครับ เออโอเคครับผมค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมไปละบ๊ายบาย